ขอบคุณนะคะสตาฟโค้ชแล้วก็ขอบคุณน้องทุกคนเลยที่เสียสละมา เล่นให้เรา แล้วก็พี่เชื่อว่าเราไม่เคยเป็นรองใคร แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่จะเรียกศักดิ์ศรีเรียกเกียรติยศของนักกีฬา นักเตะทีมชาติไทยทุกคนกลับมา เป็นเวลา เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเห็นเราทุกตัวอยู่แล้วเวียดนามว่าเป็นไง เราก็เห็นเขาทุกตัวอยู่แล้วว่าเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราทุกคนจะโชว์ศักยภาพออกมาได้ยังไงนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะคะ เก็บ3แต้มให้ได้นะคะเพื่อเราจะไปสู่รอบ final นะคะ ขอให้เป็นของขวัญแก่คนไทยทั้งประเทศน้องหลายคนผ่าน stage นี้มาแล้ววันที่มีของขวัญดีๆให้กับคนไทย พี่เชื่อว่าคนไทยทุกคนรอน้องทุกคนอยู่ ไม่ว่าคนที่จะลง 11 ตัวจริง หรือคนที่จะเป็นตัวแทนตัวสำรองนะคะ วันนี้มันเหมือนรอบชิง เพราะว่าเราโดนคนดูถูกเรื่องเวียดนามมานานแล้วมันเหมือนหอกข้างแคร่เขาก็กลัวเรา เราก็ไม่ต้องกลัวเขาแล้วละมันไม่มีอะไรที่จะนั่นนะก็พี่เชื่อใจในน้องทุกคนนะคะ นะนำโดยเจ และพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ย เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้เราต้องการ3แต้ม ทั้งไปกลับเพื่อเราจะรอบไฟเขารอบ final นะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอให้เสียงเพลงชาติไทยธงไทยของเรากลับมายืนเป็นหนึ่งในอาเซียนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ It's time shall we begin to show the efficiency of the Thailand team นะคะ ดึงเกียรติยศศักดิ์ศรีของเรานะ วันนี้วิกฤตบอลไทยจะถูกแก้โดยน้องทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่น้องๆนะคะเคารพนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันของเราที่จะเก็บชัยชนะให้ได้นะคะ ตองนะคะทุกคนนะคะ